ค่ะเจอกันอีกแล้ว วันนี้นี่เลยลูกค้ามาซื้อยางบังฝุ่น วันนี้เรามีส่งให้ลูกค้าค่ะ มีหน้า 80/7 1 ม้วน แล้วก็หน้าเมตร20 8 มิล 1 ม้วน นี่เลยค่ะ ใส่ 2 ม้วนอยู่ในรถ อันนี้ลูกค้าสั่งออเดอร์ไปส่งสุพรรณบุรีนะคะ แล้วก็วันนี้เรามีไปสระแก้วด้วย วันนี้เราไปสระแก้วอีก 4 ม้วน วันนี้ขายบังฝุ่นดีมาก วันนี้ออกไปแล้ว 6 ม้วนกันเลย วันนี้ปัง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 อะไรประมาณนี้เลย นี่ค่ะอย่างที่หลิวบอกยางบังฝุ่นร้านเราอ่ะเป็นของใหม่ แล้วก็เงาสองด้าน มีหน้าอะไรบ้าง เดี๋ยวหลิวทวนให้ฟังอีกรอบ มีหน้า 60 หน้า 70 หน้า 80 หน้า 90 หน้าเมตร10 หน้าเมตร20หน้าเมตร4มีความหนาเท่าไหร่บ้าง 6 มิล 7 มิล 8 มิล และ 10 มิลค่ะ ประมาณนี้เลย สินค้าของเราอย่างที่บอกของใหม่เงาวิ้งวิ้งเงาสองด้านสำหรับสายแต่ง เขาเรียกอะไรนะ สายแต่งอยากหล่อห้ามพลาด ต้องมาที่นี่เลยหงระดา มาเลยจ้า ร้านเราอยู่พุทธมณฑลสาย 4 เส้นสาย 4 ตัดใหม่นะคะ เบอร์โทรของหลิวอย่างที่บอกอยู่ด้านบน เดี๋ยวหลิวทิ้งไว้ให้ มีอะไรก็โทรมาหา โทรมาสอบถามเช็คราคากันได้ ยิ่งถ้าซื้อยกม้วนซื้อยิ่งเยอะ ราคาก็พิเศษ เพราะว่าราคามันเป็นไปตามขั้นบันไดอะค่ะ ราคาปลีก 20 เมตร 30 เมตร 50 เมตร 100 เมตร ราคาก็แตกต่างกันไปอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็อย่างที่บอกฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ อยากได้ยางบังฝุ่นก็มาได้เลยจ้าที่ร้านเราหงระดายางรถบรรทุกนะคะ อันนี้เดี๋ยวก็ส่งลูกค้าและอย่างที่บอกเมื่อเช้าไปแล้วสระแก้วนะคะ ไปละสั้นๆบ๊ายบายฝากด้วยแล้วกันนะคะร้านเรามียางรถบรรทุก มีกระทะล้อ มียางบังฝุ่น มีบังโคลนพลาสติก หลักๆ ประมาณนี้นะคะ มีอะไรก็โทรมาสอบถามโทรมาคุยได้ ไปละบ๊ายบาย จุ๊บๆ